ราคาโปรโมชั่นแล้วนะครับ แต่ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้ไลฟ์สดนี้นะครับ เดี๋ยวผมแถมค่าประกันให้ออกรถศูนย์บาทไปเลย ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้ว
โอ้โห ถูกมากครับ
พี่ออกรถศูนย์บาทไปเลยนะ ออกรถศูนย์บาทเลยพี่ผ่อนแค่นี้พี่ได้ตัวท็อปด้วยราคารถใหม่ล้านกว่านะมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี Sunday
ใช่ครับวันอาทิตย์
เมื่อวานกับวันนี้ลูกค้าเข้าเยอะมาก
เยอะจริงๆครับผม
ผมบอกเลยที่อุตสาหการขายนี่คือท้องคิวกันหมดแล้ว
ครับรันคิวกัน
นะครับ แต่มันมันนะครับมัน
สุดๆ สนุกมากครับ
นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจ
ครับผม
นะเวลาคิดถึงรถคิดถึง เอ เค Car นะครับ
ใช่เลยครับ
นะผมก็บอกตรงนะผมก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาแต่รถสวยๆมาให้ลูกค้าแหละนะครับอย่าง ซี เอ็กซ์ สามสิบ
ครับ
สองคันนี้นะครับรถเข้ามาใหม่เลย
สวยมากครับพี่อิม
เป็นรถชอง เป็นรถเชียงใหม่มือเดียวด้วย
ครับ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ด้วย
โอ้โหใหม่มาก
ไม่วิ่งแค่หมื่นกว่าโลทั้งสองคันรถผมไม่แท้ทุกคันนะครับ
โอ้โห ครับ
ผมการันตีไม่แท้การันตีโครงสร้างเดิมผมรับประกันคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถผมทุกคันสามารถตรวจสอบที่ศูนย์บริการชั้นนำได้ทุกคัน
ครับผม
นะครับอ่าดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่
หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นครับ
ของผมได้จริงนะครับอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลยแต่ดอกเบี้ยเจ็ดปีอยู่ที่
สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองครับผม
ผมบอกเลยว่าถูกมาก
ถูกจริงๆฮะ
ถูกมากนะครับนะ นะตัวนี้เป็นตัว เอส พี ทั้งคู่
ครับผม
คือตัวท็อปตัว sunroof ทั้งคู่เลย
โอ้ ท็อปเลย
นะครับตัวท็อปทั้งคู่เลยเอาคันไหนก่อนดีครับโอม
สุดในรุ่นแล้วนะครับ เอาสีแดงแรงฤทธิ์ก่อนเลยครับพี่เฮม
สีแดงก่อนเลยนะครับสีแดงแก้วด้วยสีแดงสดด้วยนะครับ
สดมากครับ
สีแดงตัวชูโรงของเขาเลยนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ไม่วิ่งแค่หมื่นกว่าโลรถเชียงใหม่มือเดียวสวยงามมากนะครับพี่ดูกระจงกระจังหน้านะครับสวยมากกล้องรอบคันด้วยนะ
ครับ ว้าว กลางหน้าดูดุดันมากครับพี่เฮม
พี่ ใช่ผมบอกเลยนะราคาโปรโมชั่นแล้วนะครับแต่ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้ไลฟ์สดนี้นะครับเดี๋ยวผมแถมค่าประกันให้ออกรถศูนย์บาทไปเลยผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้ว
โอ้โห ถูกมากครับ
พี่ออกรถศูนย์บาทไปเลยนะออกรถศูนย์บาทเลยพี่ผ่อนแค่นี้พี่ได้ตัวท็อปด้วยราคารถใหม่ล้านกว่านะ
ครับ โอ้โห
ล้านกว่าเลยนะ
ล้านกว่านะครับล้านกว่านะ
ถ้าตัวเอสพีน่าจะอยู่ประมาณตีไว้ล้านสองอะ
ฮะ
ตีไว้ล้านสองนะครับถูกกับป้ายแดงสามแสนนะครับถูกกับป้ายแดงสามแสนเลยตัวนี้เราให้ราคาโปรโมชั่นครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวผมแถมค่าประกันให้นะครับนี่สวยงามมากนะครับสีแดงแก้วนะครับล่องชิดนะครับแม็กยางสวยนะครับแม็กยางสวยเลยนะครับวิ่งน้อยอยู่เลยนะครับนี่สวยมากนะครับได้สีแดงแก้วด้วย
สวยจริงครับพี่ เห็นว่าคันนี้มาในไมล์น้อยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับวิ่งแค่หมื่นกว่าโล
โอ้โหหมื่นโลเองครับ น้อยมาก
สุดสุดสุดจริงสุดจริง
ผมเหมือนใหม่เลยครับ
พี่ได้ตัว เอส พี นะได้ตัวท็อปด้วยได้ตัว sunroof ด้วยนะครับยอดจัดผมนะได้เกือบล้านเลยนะแต่ผมไม่ได้ขายนะครับผมขายแค่
โอ้โห
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครซื้อสดนะครับไม่มีบวกแวตเพิ่ม
โอ้โห ถูกมากครับ
สำหรับสองคันนี้นะครับ
ภายในยังดูใหม่ เบาะยังดูแข็งตึงอยู่เลยครับพี่อิม
ใหม่มากอ่ะ
โอ้โห สุดๆเลยครับ
ซื้อรถต้องแบบนี้พี่ feeling ขับรถป้ายแดงแต่ราคามือสองทัวร์ป้ายแดงเอาตรงนะแปดเก้าเก้าอ่ะตัว low พี่ยังไม่ได้เลยนะรถใหม่อ่ะ
ครับ
ตัว low ยังไม่ได้เลยนะแต่นี่คือได้ตัวท็อปด้วยออกรถศูนย์บาทด้วยแล้วดอกเบี้ยเจ็ดปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับโคตรถูก
ถูกมากฮะ
โคตรถูก
โอ้เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งฝั่งตรงข้ามให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่อม
จะได้เห็น จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันกว้างไหมนะครับ
นั่งให้ดูนะครับว่ากว้างไหม
อ่า เดี๋ยว test ให้เห็นกันไปเลย โอเคครับผมเข้ามานั่งแล้วนะ โอ้โห นี่ครับ เหลือๆฮะ นี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลือเหลือเป็นคืบเลย โอมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ เข่าก็ยังไม่ได้ชนเลยนะครับ อันนี้คือนั่งสบายๆเลยนะฮะ อ่านี่นั่งหลังตรงเนาะ ถ้านั่งแบบชิวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังสบายอยู่ครับ แล้วตรงนี้มีแอร์ให้ปรับด้วย โอ้โห แบบเย็นนะครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะ ไม่ต้องรอแอร์จากข้างหน้าอย่างเดียวนะ นี่เลยดีๆเลยนะครับ ตรงนี้เก็บของได้นะครับ โอ้ดีเลยครับผม
กว้างไหมครับโอม
กว้างมากครับพี่แล้วก็มี
อันนี้มี sunroof ด้วยนะครับ
ซันรูฟนะครับ อ่า เปิดแบบนี้ได้นะครับ ว้าว มาฮะ ดูกว้างขึ้นเยอะเลยครับ กว้างมากครับผม แล้วก็พี่ฮิมคือเบาะโอ้ไม่ได้ว่างั้นงี้นะพี่ ถ้าถ้าหุ้มพลาสติกมาคือมันมือหนึ่งเลยพี่
น้องอะไรบอกว่าแบบไม่มีใครนั่งด้านหลังเลยใช่ไหม
ใช่ เหมือนคือเหมือนไม่มีใครนั่งเลยพี่ ใหม่ใหม่มากครับ ใหม่จริงๆ
ใหม่จริงๆใหม่จริงๆครับใหม่จริง
โอ้โหยอมเลยครับกลิ่นใหม่หึงเลยครับผม
ใหม่จริง
ใหม่มากใหม่มาก
แล้วโอมเป็นตัวคนตัวสูงด้วยนะหัวไม่ติดนะครับหัวไม่ติด
สูงครับไม่ติดเลยครับผมนั่งสบายมาก โอ้โห
นะครับ
ยอมเลยครับผม
นะแล้วผมผมชอบรูปทรงเขามากนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ น้องโอม
ครับ
นี่รูปทรงเขาแบบโฉบเฉี่ยวมากนะครับดูทันสมัยมากๆเลย
ใช่ครับ
นะครับนี่นะครับ
เป็นรถ family ที่ดูสปอร์ต
ใช่
ใช่พี่ ผมชอบนะ ชอบชอบเลย
เป็นแนวเอส ยู วี ด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ออกไปแล้วลองเงินเดือนให้นะอ๋อ
<laughs> เอาอีกแล้วพี่ป้ายยาอีกแล้ว
อันนี้ประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะตัวท็อปเลยประตูท้ายไฟฟ้านะครับหัวนุ่งหัวน็อตไม่มีขยับนะครับรางน้ำเดิมอาร์คเดิมหมดนะครับคือสวยจริงพี่ได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วย
โอ้ สวยสวยมากครับ
feeling ขับรถป้ายแดงไม่วิ่งแค่หมื่นกว่าโลออกรถศูนย์บาทไปเลยเดี๋ยวประกันผมจ่ายให้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยออกรถศูนย์บาทพี่ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้ว
โอ้โห รวมแล้วนะครับทุกคน
พี่ รถใหม่ล้านสอง
สุทธิแล้วนะ
รถใหม่ล้านสองถั่วป้ายแดงสามแสนและสภาพอย่างนี้นะครับ
คุณอาร์มบอกว่ารถสวยมาก คุณนัทบอกว่าไปไวตลอดรุ่นนี้นะฮะ
นี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับเอฟ ซี ตัวยงเลยนะครับ
นี่
โอ้โห
อ่า
ดีดีมากครับ
นะเส้นฝาท้ายเดิมหมดนะครับรถเอคาการันตีโครงสร้างเดิมนะรถสวยทุกคันนะครับ ล่องชิดนะครับ นี่แม็กยางสวยนะครับ แม็กยางสวยเลยอ่า นี่
อ๋อมีระบบกดอัตโนมัติด้วยนะครับรอรอ
หล่อเลย หล่อเลย อ่าเดี๋ยวโอมไปนั่งหน้า
ได้เลยครับ
ครับมา ให้พี่ฝ้ายสวยนะครับด้านข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบผมขัดเคลือบให้อีกนะครับฉ่ำผมบอกเลยว่าสีฉ่ำมาก
อนุญาตนะครับ
นี่นะฮะ
ปึ๊บ
สวยมากนะครับเพดงเพดานสวยเลยฝาเรียบร้อยด้วยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ รถผมการันตีโครงสร้างเดิมทุกคันนะครับย้ำเลยว่าทุกคันนะฮะนะสามารถตรวจสอบที่ศูนย์ได้ทุกคันนะครับ พี่ฝ้ายครับมาเปิดแอร์ให้ผมหน่อยครับ นี่ แผงประตูนะครับพี่ดู
ไม่ได้ปิดสวิตช์สตาร์ท
ให้ให้ดูแผงประตูก่อนนะครับ นี่นะครับครับตัวท็อปจะเป็นลำโพงบอสด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้โหไม่มีลำโพงบอสเนี่ยพี่อิม
ใช่ นะฮะ
สุดยอดเลยฮะ
พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับตรงแผงประตูด้านล่างนะครับ
โอ
นี่
้ ใหม่จริงๆครับ
แล้วพี่ดูแป้นเบรกแป้นเหยียบนะครับลองลึกนะครับไม่หมื่นโลนะครับแล้วสภาพเบาะคนขับ คือเวลาดูรถคนขับมันต้องดูเลยเพราะว่ามันบ่งบอกการใช้งานเนาะครับผมเนี่ยสวยเลยนะครับพวงมาลัยสวยไม่มีสึกเลย
โหสวยมากเลยครับภายใน
ได้ครับ
interior ออกแบบมาดีมาก
มาเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายสตาร์ท
โอ้โห ว้าว
นี่โอ้โหกล้องสามร้อยหกสิบด้วยนะฮะ กล้องสามร้อยหกสิบด้วยนะฮะ
โอ้โห นี่เลยครับผม
ใช่
เห็นหมดเลยนะครับ
กล้องสามร้อยหกสิบมีกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับเนี่ยแหละเสน่ห์ของรถมือสองนะฮะ
นี่เลย
เจ้าของคนเดิมจ่ายตังค์ให้เรียบร้อย
โอ้โห
นะฮะ
ดีๆนะครับดี
พี่พี่โอเมากระดาษ
ๆครับ
ฉลากออกนี่ดู
ได้เลยฮะ
นะครับ
โอ้โห ตากล้องคือคือชัดมากครับพี่อิม
คอนโซลนะ
นะครับกล้องเห็นชัดมากเลยนะครับกล้องรอบคันคือโอ้โหเห็นเห็นแบบเห็นชัดเจนเลยครับถือว่าดีมากๆนะครับโอมองว่า
ใช่ ใช่ แล้วพี่พี่ดู curve ของโอมโอมดู curve ดิ
รายใช้งานใช้ได้จริงๆครับ
ดีไซน์เขาอะ
โอ้โหดีไซน์มา
โค้งอะ
ดีครับเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda มากครับ
โอ้ ใช่มันมันโฉบเฉี่ยวมากสวยมากนะพี่แล้วนั่งแบบมันดูฮารูฮาลามาก
ดูไฮครับใช่หรูหราครับ
นะครับแล้วก็ดูคอนโซลกลางนะครับ สุดอ่ะพี่
เรียบหรูครับเรียบหรูเรียบหรูจริงๆ
สุดสุดเลยแปดเก้าเก้า เอส พี เอาตรงนะผมไม่เคยขาย เอส พี ราคานี้เลยผมขายเก้าห้าเก้าหกหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้มา
โอ้โห
มาสองคันนะครับจัดราคาโปรเลย
กว้างมากครับ
เก้าแสนเก้าเอ้ยแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับออกรถศูนย์บาทเลยเดี๋ยวประกันผมจ่ายให้รับดอกเบี้ยเจ็ดปี สองจุดเก้า ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ออกรถศูนย์บาทเลย สุดมากนะครับสุดมาก
โอ้โห ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้พี่ฮิม ไมล์หมื่นกว่าๆเองครับผมโอ้โหน้อยมากเลยครับไมล์หมื่นห้า
เงินเดือนสองหมื่นก็ออกรถได้นะครับลูกค้ามีเครดิตเกินหนึ่งปีเดี๋ยวผมผมดูดูแลให้เลยนะครับ
นั่งสบายๆเลยนะครับสามท่านสี่ท่านนะครับชิวๆเลยนะครับ โหดีครับมี SUNRoof ให้อีก
นี่นะครับขอบคุณนะครับพี่นัทนะครับไปไวตลอดรุ่นนี้ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โหนี่ครับเปิดซันรูฟโชว์หน่อย
เมื่อวานเมื่อวานผมไลฟ์อะไรอะ Commander Fortuner ติดจองนะ
ครับ
ลูกค้ามาจากไลฟ์ด้วยติดจองนะครับเป็นชาวต่างชาติด้วยโอ้โหติดจองนะครับเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ
นี่ไงฮะ
ลูกค้าชาวต่างชาตินะครับจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะครับเขากำลังนั่งเซ็นเลยนะครับ Commander นะฮะ
พี่ฮิมครับแล้วโอ้โหตัว
นี่
นะครับด้านบนคือ
เนี่ย
พี
น้องโอมระวังคิดโลกตัวฝีหัวนะอ๋อไม่ใช่
<laughs>
นะฮะสวยมากนะครับ ผมบอกเลยเวลาถ้าลูกอ่า ลูกค้าพา ลูกมาเนาะ
ครับ
เด็กๆมาโอ้ยชี้อย่างเดียวเลยสรุป <laughs> เวลาเปิดให้ดูจะเล่นเลยจะชอบเลยนะครับ
เขาจะชอบมากมีความสุขนะอันนี้คือเหมือนใหม่เลยครับแบบกริป
ใหม่มากพี่ดูผ้าดิดูโอ้โหมันมันสุดจริงพี่สุดจริงนะครับเดี๋ยวลองปิดดิ
กริปมากครับ
นี่
อ่าปึ๊บ
นี่นะครับ ปึ๊บ กดครั้งเดียวก็ไปละเป็นออโต้สวยงามนะครับ
โอ้โห สวยงามมากเลยครับ
สวยงามจริงๆนะฮะ นี่ อ่า มา
โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกคันครับสีเทาดำ พี่ทิพรัตน์นะฮะว้าวอยากไปลองนั่งเลยค่ะ อ่ามาเลยครับมาเลยนะครับน้องอาร์มนะครับรถสวยดีต้องที่ เอ เค ขอบคุณมากนะฮะน้องชาย
ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ ย้ำราคาอีกทีได้ไหมคะเข้ามาช้าฟังไม่ทันผมย้ำเลยนะครับสองคันนี้นะครับผมให้ราคาโปรโมชั่นเลยครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่เอารถศูนย์บาทได้เลยค่าประกันผมจ่ายให้นะครับค่าประกันผมจ่ายให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผ่อนรวมดอกเบี้ยกับแวตนะครับจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วผมคำนวณเป๊ะนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย พี่ราคารถใหม่นะครับล้านสองนะพี่เช็คได้เลย ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับตัวนี้ตัว เอส พี ด้วยนะครับ เอส พี ด้วยนะครับ นี่ พี่อมรรัตน์นะครับนะ พี่อาร์มส่งรายละเอียดให้พี่ทางผ่านทางแชทได้เลยนะครับพี่อมรรัตน์นะครับขอบคุณมากๆเลยมาดูอีกคันนะฮะคันนี้นะฮะสีเทาดำ สีเทาดำใครชอบสีไหนนะครับเข้ามาเลือกก่อนได้ก่อนเลยเลือกคันที่ใช่ใช้คันชอบ เมื่อกี้ไม่เท่าไหร่อ่ะหมื่นหกวะ
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าคันนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะหมื่นเอ็ด
ครับ โอ้โห
อ่ะ ตัวนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดแท้อ่ะ
พอๆเลยฮะ
นี่รถสวยมากสีเทาดำนะครับ
สวยสวยจริงครับ
ยอดจัดผมได้เกือบล้านเลยนะพี่ผมขายแค่แปดเก้าเก้าเดี๋ยวค่าประกันผมจ่ายให้ฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยอีกนะครับมาดูกัน อันนี้รอยขนแมวเล็กน้อยมีบ้างนะครับแต่ก็แทบไม่เห็นแล้วนะเดี๋ยวผมก่อนส่งมอบขัดเคลือบให้นะครับทั้งสองคันเลยเซ็นเซอร์รอบคันนะครับนี่
ครับผม
แม็กสวยนะครับ
กลิป
ยางยังสวยอยู่เลยดันลอปนะครับ
ล่องเรื่องชิดหมดนะครับพี่
นี่สวยมาก
ชิดจริงครับ
ใครชอบสีไหนนะเข้ามาเลือกก่อน ได้ก่อนนะครับ นี่สวยใหม่ทั้งภายในและภายนอกครับไร้ที่ติ ผมย้ำเลยว่าไร้ที่ติ
ถ้า ผมอยากถามนี้ครับพี่ฮิมถ้าให้พี่ฮิมเลือกระหว่างสีแดงกับสีนี้พี่ฮิมชอบสีไหน
พี่ชอบสีแดงเหรอ
อ่าพี่ชอบสีแดงใช่ไหม
<laughs> พี่ชอบสีแดง
มันดูดูสดใช่ไหมครับ
นี่ไงพี่เอก็ชอบสีแดงสีแดงสวยมากครับพี่ฮิมราคาผ่อนหมื่นกว่าบาทแต่แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบแบบคึมๆหน่อยดูดูหน่อย
อืม แล้วเป็นโอมชอบแบบนี้ครับมันจะดูแบบ
ใช่สีเทาดำ
คุมฐานหน่อยอ่า
แล้วแต่คนชอบเลยครับผม
คลุมคลึม
นี่
โอ้โหดูดีมากครับ ป๊าบมาฮะเดี๋ยวดู นี่เลย
ตัวนี้มีของแต่งเขาด้วยนะมี
โอ้โห
ฝาครอบถ้วยมือดึงนะครับ
ซี เอ็กซ์สามสิบ นะครับ
ภายในสดมากนะฮะสวยมาก
มากครับ
ผ่อนเท่ากันราคาเท่ากันนะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วที่สำคัญสองคันนี้นะครับวารันตีศูนย์ยังเหลืออยู่
ครับ
นะครับ นี่
สวยจริงๆครับ
อ่า
ปัดน้ำฝนหลังโอ้พิมพ์ท่อครับ
Akrapovic ด้วย
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
มีที่ครอบ Akrapovic ด้วยนะฮะ นี่
โอ้โห
นี่แหละ
แอบซิ่งครับแอบซิ่งคันนี้
นี่แหละเสน่ห์รถมือสองครับไม่ต้องเสียตังค์นะ เจ้าของ
เจ้าของเดิมจัดมาให้แล้ว
จัดมาให้แล้ว นะครับ ฝาท้ายออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัว เอส พี เหมือนกันนะครับตัวท็อปเลย sunroof เลยนะครับคันนี้มีตะข่ายให้ด้วยคันเมื่อกี้ไม่มีปะไม่เห็น
ไม่เห็นนะอาจจะเก็บไว้อยู่ครับ
อ่าอันนี้มีตะข่ายอะไรที่ติดรถมานะครับเอค่ะเราไม่มีไม่มีเก็บไม่มีถอดนะครับให้เลยติดรถไปเลยแล้วก็เสน่ห์ของรถแฮชแบ็กนะครับห้าประตู เอส ยู วี คันนี้นะครับเบาะพับได้ จะใส่ถุงก๊อฟก็ได้ใส่อะไรก็ได้นะครับครับผม
อืม มีพื้นที่ใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับตามฟังก์ชันของ
ใช่
เจ้าของเลย
สวยอ่ะ
โอ้สวยครับสวยครับคันนี้
สวยเลยนะครับ
แอบซ่อนท่อไว้
และใครที่มองหาแนวแบบ เอส ยู วี นะครับประมาณนี้ครับผมมีทั้ง ซี เอช อาร์ เอช อาร์ วี นะครับแล้วก็มี Corolla Cross นะครับ แล้วก็มี ซี อาร์ วี ด้วยนะครับมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย นี่ สวยสวย วันนี้วันอาทิตย์นะฮะใคร ไม่รู้จะไปไหนมาเที่ยวที่ เอ คาได้นะครับแค่มาก็ดีใจแล้วนะครับเราเปิดให้ทุกวันนะพรุ่งนี้รู้สึกว่าเป็นวันหยุดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับแวะมาเที่ยวได้ครับผม พรุ่งนี้ครับ
ใช่วันหยุดอะไรชดเชยอะไรสักอย่างใช่ไหม
อ๋อน่าจะเป็นวันชดเชยครับ แต่ก็เปิดเปิดเปิดทุกวันครับผมเอเคคา
นะครับ เราเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะฮะ
มาได้เลยนะครับบริการ
พอผม ขนาดผมเปิดทุกวันนะครับน้องๆยังบอกพี่หิมเปิดตอนกลางคืนได้ไหมอะไรเงี้ยผมบอกมึงพักบ้างก็ได้นะ
ตลอดนะครับ
<laughs> ไฟ ไฟเหงื่อแตกเลย
ล้อกันล้อกัน
นะฮะอ่านะเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายสตาร์ทให้ดู
อ่ะเดี๋ยวโอมนั่งข้างหลังบ้างตานี้ฟึบ นะฮะเราก็ต้อง test ทุกคันเลยครับนั่งทุกคัน อ่า
นี่สวยมากนะครับสวยมากๆเลย นี่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ครับ เขาเขายังมีแจ้งเตือนทุกระยะเลยนะครับอ่าถ้าสมมติว่าใกล้เข้าศูนย์บริการนะครับคือแรงแรงมันใกล้อะเนาะเขาจะมีไฟเตือนแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีไฟไอ้รูปประแจโชว์อันเนี้ยเขาเขาเขียนว่าใกล้ใกล้ถึงระยะที่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ก่อนส่งมอบทุกคันนะครับผมไม่ไม่ใช่แค่
อืม
ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะทุกคันเนี่ยคือเราเอารถเข้าบริการเข้าศูนย์อยู่แล้วถ่ายน้ำเครื่องเช็คความพร้อมให้หมดนะครับนะอ่าศูนย์ชั้นนำเลยนะครับเพดงเพดานสวยนะครับแล้วก็มีปตรงพลาสติกด้วย
ใช่ครับศูนย์ชั้นนำเลย โอ้โหยังมีพลาสติกอยู่เลยนะครับพี่เอ็ม
ใช่ครับพลาสติกอยู่เลยนะครับอันนี้มีเจิมเจิมหน้าร้านนะครับเดี๋ยวผมผมผมสามารถขัดได้นะครับ
นิดเดียว
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวพี่เปิดให้
โอ้โห
ว้าว เนี่ยครับเป็นออโต้ด้วยนะฮะ นี่ สวยเลยอะ สวยเลยนะครับแล้วก็มี curve ของเขานะครับ สวยงามมากนะครับ นะผมว่ามันล้ำอ่ะ มันล้ำจริงๆ นะฮะมันล้ำจริงๆดูดีมากใช่
ดูดีดูดีจริงครับ สำหรับ Mazda
แล้วก็มี cruise control มีทุกอย่างครบหมดเลย
สวยมากครับ
option เขาครบมากนะครับราคารถใหม่ล้านสองถูกกว่าป้ายแดงสามแสนและสภาพป้ายแดงไม่วิ่งแค่หมื่นโลหมื่นหนึ่งพัน
โอ้โห ไม่น้อยมากพี่
พี่ผมบอกเลยว่า เนี่ยแหละคือการที่ซื้อรถมือสองครับถ้าสมมติว่าพี่ซื้อป้ายแดงราคานี้ตัว low พี่ยังไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
ตัว low พี่ยังไม่ได้เลยนะแต่เนี่ยพี่ซื้อถั่วตัว low อีกได้ตัวท็อปด้วยแล้วสภาพป้ายแดงแล้วดอกเบี้ยผมเจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า อ่ะ แล้วพี่ออกรถศูนย์บาทได้อะถ้าดอกเบี้ยตัวนี้ป้ายแดงพี่ลองดูดิว่าต้องดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะป้ายแดงเขาก็มีดาวดาวของเขาถ้าดาวเยอะถึงจะได้ดอกเบี้ยถูกถ้าดาวน้อยก็ดอกเบี้ยแพงแต่เนี้ยออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับออกรถศูนย์บาทได้เลย
อืม
แล้วดอกเบี้ยผมถูกมากนะครับเจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า หรือว่าสี่ปี หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับพี่เลือกเอาได้เลยนะครับมา
โอเคฮะในส่วนห้องเครื่องครับโอ้โห
หัวนงหัวน็อตนะครับ
คลิปคลิป
ใหม่มากพี่
ใหม่มากครับ
ไม่ต่างกับป้ายแดงผมบอกเลยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยตะเข็บไม่มีแกะนะครับรถผมไม่มีชนแล้วพี่ดูพี่ดูอาร์คเอิร์กเดิมหมดเลยนะครับเดิมหมดเลยนี่สวยมากนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับไม่มีขยับเลย
สวยเนียบทั้งคันเลย
นี่ แล้วพี่ดูสีแต้มจากโรงงานครบทุกจุดนะครับเครื่องใสๆเลยและยิ่งรถเชียงใหม่นะน้องโอม
อ่า ครับ
ทำไมคนถึงชอบซื้อรถเชียงใหม่
ทำไมครับพี่
เพราะว่าดินฟ้าอากาศบ้านเราอ่ะดี
อ๋อฝน
เราไม่ได้อยู่ใกล้น้ำทะเล
ครับ
นะครับแล้วก็ดินฟ้าอากาศเราดีนะครับแล้วก็เหล็กเหล็กมันไม่มีฟีดไม่มีเฟาไม่มีเป็นสนิม
อืม เพราะว่าไม่มีลมทะเลนั่นเองโอ้โหความรู้ใหม่เลยนะครับ
ใช่ นะครับ นี่ นะครับ
สุดยอดเลยครับ
นะ สวยมากครับสวยมากจริงๆนะครับคันนี้ด้วยนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดดูห้องเครื่องใช่ครับ
ใช่ครับข้ามไปนิดนึงฮะ
ข้ามไปนิดนึง
เดี๋ยวดู
เราจะไม่มีข้ามนะครับ
ดูคันสีแดงกันครับ
หัวลงหัวน็อตสวยเลยนะครับซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับนี่ นะ
นี่ไงครับเดิมๆครับเดิมๆทุกจุดครับผม
พี่ชอบคันไหนพี่มาเลือกได้เลยนะครับมาลองขับได้เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ
ใช่ครับ
ออกรถศูนย์บาทไปเลยค่าประกันสองบวกผมใจให้ฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับ นี่ สวยงามจริงๆนะครับ อ่า ใช่ไหม เอ้ย
อ่าโอเคครับ
อ่ะ นะฮะ นี่
ใหม่มากครับ
สวยมากนะครับ ฝากทั้งสองคันนี้ด้วยนะครับสุดสวยของเราทั้งสองคันนะครับ ถ้าไหนที่ไม่สะดวกมาทำไงครับน้องโอม
โอ้โหทักหาแอดมินได้เลยครับผมเรื่องนี้ง่ายมากนะครับอยากดูจุดไหนมุมไหนถ่ายรอบคันให้ดูได้เลยครับ
ใช่ครับผมมีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพนะครับเดี๋ยวคอยรีวิวรถให้ละเอียดนะครับถ้าผมตกหล่นจุดไหนพี่สามารถขอได้เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับของเราอ่ะมี มีบริษัทกลางนะครับที่เขามาตรวจรถด้วยเกือบทุกท่านเลยนะครับแล้วเขา
ครับ
แคมเปญ รถโดนใจของ ที ดี บี นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า นะครับอันเนี้ยสามารถสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้เลย
จริงครับผม
นะครับ ผมบอกเลย
การรับประกันทุกคันแน่นอนครับว่ารถเราคุณภาพ
รถ ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับซื้อรถกับเราไม่เคยเห็นรถมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราทำทุกอย่างให้ลูกค้าสบายใจพี่จำไว้เวลาพี่จะซื้ออะไรสักอย่างพี่ต้องสบายใจอย่าให้ใครมามัดมือชกหรือบีบบังคับพี่ได้เพราะว่าพี่มีสิทธิ์เลือกพี่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าบ้านถ้าไม่แน่ใจไม่มั่นใจอย่าเลือกนะครับมาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีการกดดันให้ซื้อให้จองนะครับแต่ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักจนลูกค้าด่าผมมากๆเลยว่าตอนพี่ไปทำไมไม่บอกให้จองแล้วพอพี่จะเอามีคนจองตัดหน้าไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับ
เพราะเราเราเรามีนโยบายที่เราไม่ไม่อยากบีบให้ลูกค้าจองนะครับแต่ถ้าลูกค้าชอบก็ตัดสินใจด่วนได้เลยนะครับอ่า
ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับผมจัดเลยครับผมดูที่ความพอใจนะฮะชอบคันไหนเลือกคันนั้นได้เลยครับ
นะ อ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็พรุ่งนี้เปิดให้บริการเป็นปกตินะครับสนใจรถสวยๆนะครับเข้ามาที่สาขานี้สาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยคัน
ครับ สามร้อยคันเลยนะครับ
สามร้อยคันจริงๆพี่พี่เข้ามาดูเถอะรถเยอะมากนะครับ
ใหญ่มากครับล้นมาก
แล้วแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ เรามีให้เลือกหลายคันเลย ที่เลือกคันนี้ใช่ใช้คันนี้ชอบนะครับ
ใช่ครับ
เต็มที่สามารถลองขับได้ทุกคัน เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยพรุ่งนี้เปิดให้บริการเป็นปกตินะครับ เปิดตลอดนะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
ใช่ครับไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็ตรงมาจากเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับ จนเจอสะพานลอยนะครับ บ่อหินอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
เจอสะพานลอยปุ๊บมุดสะพานลอยผมอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
ใช่ครับ ตรงอย่างเดียวเลย
โอเคครับงั้นวันนี้ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะครับ
ครับ ครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นะครับแล้วก็ นึกถึงรถสวยนึกถึงคุณภาพนึกถึง
เอ เค คาร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ